สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 67 แล้วนะครับ เราเดินทางถึง 67 EP แล้ววันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีไม้โชว์ทั้งหมด 20 รายการ <coughs> สวยๆมาเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ 095 515 9101 ได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 095 515 9101 ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ <coughs> รายการที่1จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเลย นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย พระอาจารย์คูณ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ มาแบบนี้เลย ปี12ครับตรงนี้ นี่ครับ <coughs> รายการที่1เดี๋ยวเราก็คูณตรงนี้ เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลยครับ500 บาท500 บาท <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะครับ500 บาท รายการที่1ครับตรงนี้ <coughs> รายการที่2รายการที่2จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดตรงนี้ เตารีดหลวงพ่อทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นี่ครับแบบนี้เลย <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ รายการที่2เตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้ เอาไปในราคา600บาท600บาทเลย600บาท600บาทครับตรงนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ600บาท ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมองค์นี้วัด เป็นเหรียญหลวงพ่อคงเลย นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม สวยๆเก่าๆนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ขนาดแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่3เหรียญพระคงวัดบางกะพร้อมองค์นี้เอาไปในราคา600บาท600บาทเลยตรงนี้600บาท600บาท สวยๆแบบนี้เลย รายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า2466ครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดแบบนี้เลย นี่ครับขนาดแบบนี้เลยนะครับ รายการที่4เหรียญหลวงพ่อคงเหรียญพุทธสุของค์นี้เอาไปในราคา500บาท500บาทเลย500บาท500บาทเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้500บาท500บาท ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเสือครับตรงนี้เป็นเสือแกะเลย นี่ครับเขี้ยวแกะเสือครับตรงนี้ นี่ครับเก่าๆนี้เลย นี่ครับ สวยๆนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่5เขี้ยวแกะเสือองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาท600 บาทเลยองค์นี้600 บาท600 บาท600 บาทครับสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆเลยครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหมือนกัน นี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณ สวยๆแบบนี้เลยครับ หลวงพ่อคูณ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ รายการที่6เหรียญหลวงพ่อคูณองค์นี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับองค์นี้ เป็นเหรียญโสธรหน้ากากทอง นี่ครับเหรียญโสธรหน้ากากทอง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ2460ครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ รายการที่7เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทององค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นครับองค์นี้ เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โล อยากหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆครับตรงนี้ รายการที่8พระอาจารย์ฟั่นองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป900บาทครับ900บาทเลย สวยๆนี่เลยนะครับ900บาทครับ900บาท สวยๆหายากๆนี่เลย <coughs> นี่ครับตอกโค้ดครับตรงนี้ ตอกเลข3436ครับตรงนี้ ตอกเลข436เลย900บาทครับรายการที่8 ต่อไปเป็นไม้แกะครับตรงนี้เป็นไม้แกะหนุมาน นี่ครับเป็นไม้แกะหนุมานเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยเป็นไม้แกะนะตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่9ไม้แกะหนุมานองค์นี้เอาไปในราคา900บาทครับ900บาทเลย900บาทครับ900บาทเป็นไม้นะครับตรงนี้เบานะครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นพระไพลีพินาศครับตรงนี้เป็นรูปหล่อไพลีพินาศเลย นี่ครับรูปหล่อไพลีพินาศ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆนะครับตรงนี้ สวยๆเลยครับ เก่าๆเลย มีกิ่งนะครับตรงนี้มีกิ่งด้วย รายการที่10พระไพลีพินาศองค์นี้เอาไปราคา600บาท600บาทเลย600บาท600บาทครับตรงนี้มีกิ่งในตัวนะครับ ต่อไปรายการที่11จะเป็นพระสมเด็จนางพญา เป็นพระนางพญาครับตรงนี้เลี่ยมหน้านาคครับตรงนี้หน้านาคแท้เลย นี่ครับสวยๆเก่าๆนี้เลย นี่ครับเก่าๆสวยๆเลย นี่ครับ เป็นหน้านาคแท้ครับองค์นี้ขนาดแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่11พระนางพญาเลี่ยมหน้านาคแท้องค์นี้เอาไปในราคา 1,000 บาทครับ 1,000 บาทเลย 1,000 บาท 1,000 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเลย ต่อไปกันที่12 12จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลี่ยมจับเงินแท้ตรงนี้ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลี่ยมจับเงินครับตรงนี้ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลย หน้าตาคมชัดเลยตรงนี้ นี่ครับ ขนาดแบบนี้เลย รายการที่12เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้เลี่ยมจับเงินเอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลยตรงนี้700 บาทครับ700 บาท สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่13 13จะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ <coughs> นี่ครับพระสมเด็จอย่างนี้เลย <coughs> เป็นลงรักแดงครับตรงนี้ นี่ครับ <coughs> เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่13พระสมเด็จลงรักแดงองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่14 14จะเป็น งาแกะหนุมานหลวงพ่อดิ่งครับตรงนี้ งาแกะหนุมานหลวงพ่อดิ่ง เนี่ยเป็นงานะตรงนี้ สวยๆเลยครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ รายการที่14งาแกะหนุมานหลวงพ่อดิ่งองค์นี้เอาไปในราคา 1,000 บาทครับ 1,000 บาทเลย 1,000 บาทครับ 1,000 บาทครับตรงนี้ สวยๆเลยครับ ต่อไปรายการที่15 15จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหน้ากากทองครับตรงนี้ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหน้ากากทอง นี่ครับแบบนี้เลย เป็นเหรียญหน้ากากทองครับตรงนี้ นี่ครับส่วนนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รายการที่15เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนหน้ากากทององค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่16รายการที่16จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2ครับองค์นี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะตรงนี้ เก่าๆเลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ <coughs> รายการที่16เหรียญหล่อพระธานรุ่น2องค์นี้เอาไปในราคา600บาท600บาทเลย600บาท600บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่17 17จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับองค์นี้ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย รายการที่17เหรียญอาจารย์ฟั่น เอาไปในราคา500บาท500บาทตรงนี้500บาท500บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่18 18จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับเก่าๆนี้เลยนะครับ เก่าๆสวยๆเลย รายการที่18ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้เอาไปในราคา600บาท600บาทเลย600บาท600บาทสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่19 19จะเป็นขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นี่ครับ นี่ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่ เป็นเล่มเงินแท้ครับตรงนี้เป็นเล่มเงินแท้หนาๆเลย นี่ครับหนาๆเลยครับตรงนี้ รายการที่19ขุนแผนหลวงพ่อกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กเลี่ยมเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป 1,500 บาทครับ 1,500 บาทเลย 1,500 บาท 1,500 บาทลงยาสวยๆนะครับตรงนี้ เป็นกรอบลงยาสวยเลยกรอบเงินลงยาครับ 1,500 บาทรายการที่19ครับ ต่อไปรายการ20จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลยนี่ครับ สวยๆนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยแบบนี้เลย ลาไปตีเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการ20ปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ500 บาท ก็จบแล้วสำหรับ20 รายการที่นำมาให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนสามารถโทรมาที่เบอร์ 095 515 9101 ได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 095 515 910 ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ